ทีนี้เรากลับมาดูการตรวจสอบอีกทีนะก่อนที่จะพูดถึงว่าแล้วเข่าโก่งมันมีข้อเสียอะไรนะครับทำไมเราต้องพูดถึงนะฮะเวลาหมอเขาดูปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปเอ็กซเรย์ดูนะครับดูเอ็กซเรย์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ารูปร่างของเข่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเอ็กซเรย์เราให้ยืน
ครับ
เอ็กซเรย์กระต่ายขาเดียวบ้างยืนสองข้างบ้างเพื่อดูอะไรครับเพื่อดูลักษณะของรูปร่างหัวเข่านะเราจะเห็นว่าเมื่อเราเอ็กซเรย์เนี่ยเราก็ลากเส้นมาเราจะเห็นว่าเข่ารูปร่างเข่าโก่งใช่ไหมครับอาจารย์นะ
โอ้ครับ ครับนี่โกงแล้วครับครับ
แล้วยังดูอีกนะครับว่าตรงนี้ครับจุดสำคัญก็คือว่าคนที่เข่าโก่งเนี่ยฮะข้อต่อด้านในตรงนี้ครับจะแคบครับเมื่อเทียบกับข้อต่อด้านนอกครับ
ครับมองเห็น
นะหัวเข่าข้างหนึ่งจะมีเข่าด้านในนะผิวหนังด้านในตรงบริเวณนี้กับด้านนอกนะฮะซึ่งตัวด้านในนะครับจะเป็นตัวที่มันถูกกด เยอะๆจนกระทั่งกระดูกอ่อนเนี่ยมันสึกฮะหรือบางลงไปนะเมื่อมีการใช้งานโดยการวิ่งโดยการเดินนานๆเนี่ยเข่าที่โก่งเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยไปลงอยู่แต่ด้านในฝั่งเดียวครับไม่ลงด้านนอกกระดูกอ่อนที่เคยเรียบเคยสมบูรณ์แข็งแรงก็จะสึกไปนะครับแล้วลูกสะบ้าก็จะทำงานหนักนะครับมีการสีกับกระดูกทำให้มีอาการเจ็บรอบหัวเข่ามาเปรียบเทียบนะฮะ
ครับ ครับ
เปรียบเทียบกับรูปร่างคนเดียวกันนะครับเอ็กซเรย์คนนี้เนี่ยเป็นเอ็กซเรย์ท่ายืนทั้งคู่นะฮะเห็นว่านี่ upright ทั้งคู่นะฮะมุมของต้นขาก็เหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าได้ถูกผ่าตัดและแก้ไขเข่าให้ตรงขึ้นนะฮะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าหนึ่งก็คือเมื่อเราลากเส้นเราจะเห็นว่า ตัวหัวเข่าเนี่ยมันตั้งฉากกับพื้น นะฮะการที่กระดูกขาตั้งฉากกับพื้นเนี่ยเขาพบว่ามีการใช้งานเนี่ยแบบไม่เสียเปรียบเชิงกลครับ
ครับ
เวลาเดิน1ก้าวเนี่ยใช้กำลังเดินน้อยขณะที่คนที่เข่าโก่งเนี่ย1ก้าวใช้กำลังเดินเยอะกว่านะอาจจะเหนื่อยง่ายกว่าแต่ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ คนที่เข่าตรงครับน้ำหนักลงมาสองข้างเท่ากันดังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงด้านในของหัวเข่ากับด้านนอกเนี่ยมีลักษณะที่ช่องว่างใกล้เคียงกันนะครับซึ่งแตกต่างจากคนเข่าโก่งครับคนเข่าโก่งในช่องว่างด้านในไม่มีแล้วถูกสีกันจนหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข่าโก่งตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วมีปัจจัยเสริมอย่างอื่นเช่นน้ำหนักตัวเยอะกล้ามเนื้อต้นขาไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะมีโอกาสเข่าเสื่อมเร็วกว่าปกติครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าถามคุณหมอว่าคนที่เขาตรงนะที่มองดูตามภาพเนี่ย นานๆเข้าไปนี่โอกาส ที่จะ มันจะโค้งไปมันจะโก่งไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับอาจารย์ครับถ้าในกรณีที่มีสาเหตุแน่นอนแล้วสาเหตุนั้นไม่ได้แก้นะครับผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเราก็จะพบว่าเข่าโก่งเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ
แต่ว่าถ้าได้ถูกเตือนได้ถูกตรวจสอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับและมีการแก้ไขที่ต้นเหตุเช่นเมื่อเราพบว่าตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับซึ่งจะบอกถึงการรักษาตอนนั้นนะครับว่าจะทำยังไงครับเมื่ออายุน้อยๆแล้วเริ่มจะรู้สึกว่าเข่าโก่งจะแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆอย่างไร
ครับ
นะฮะก็สามารถที่จะไปหยุดยั้งกระบวนการไม่ให้เข่ามันโก่งเพิ่มขึ้นทีนี้กลับมาผมพูดย้อนกลับมาอีกทีตรงจุดนี้ครับที่บอกว่าถ้าในกรณีเราเข่าโก่งตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วมีปัจจัยอื่นๆเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นเข่าเสื่อมก่อนวัยก็จะมีคำว่าเข่าเสื่อมคืออะไรครับถ้าดูตรงนี้นะครับเป็นรูปร่างของหัวเข่าคนไข้ที่ผมผ่าเปลี่ยนเข่าเทียมนะฮะตัวกระดูกอ่อนนี่ก็จะสึกนะครับมีการสึกเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะซึ่ง ในกรณีที่เรามีเข่าเสื่อมก่อนวัยอายุยังไม่ถึง70 ปีเนี่ยเสื่อมแล้วโอกาสที่จะทำให้เข่ามันพังก่อนอายุก็จะมีผลนะฮะแล้วทำให้เดินไม่ได้เนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสเนี่ยตอนอายุสัก 50-60 ปีถูกเปลี่ยนหัวเข่าเทียมก่อนวัย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือหัวเข่าเทียมนะฮะซึ่งการเปลี่ยนหัวเข่าเทียมเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ครับเสียเลือดครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ 600 ถึง 800 ซีซีแล้วก็ต้องใช้วัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศมีราคาแพงครับ นะฮะ
ครับ
ราคาแพงมากครับนะแล้วการผ่าตัดเนี่ยยังถือว่าเป็นการผ่าตัดที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อครับเนื่องจากว่าเป็นการผ่าตัดเข้าไปในข้อต่อและใช้วัสดุคือข้อเทียมเข้าไปนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วโอกาสติดเชื้อเนี่ยมีประมาณไม่ถึง 1% นะครับแต่ถ้าติดเชื้อแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเมื่อผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเทียมมีการติดเชื้อก็ต้องมีการล้างหัวเข่าแค่เวลาผ่าตัดเนี่ยชุดผ่าตัดก็จะเป็นชุดที่คล้ายๆชุดมนุษย์กบแบบนี้นะครับต้องใส่กันถึงขั้นที่เรียกว่าคุมไม่ให้การหายใจเนี่ยไปปนเปื้อนกับการผ่าตัดนะครับ
ครับ
นะฮะใส่อย่างนี้ครับอาจารย์ครับนะฮะ
ก็ถือว่ายุ่งยากลำบากยุ่งยากลำบากฮะ
ครับ ก็จะยุ่งยากลำบากเหตุผลเพราะว่า ถ้าเรามีเด็กเข่าโก่งตั้งแต่อายุน้อยๆนะฮะ ในจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยอีก 30-40 ปีโอกาสถูกเปลี่ยนเข่าเทียมเนี่ยก็จะเยอะพอเยอะปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็ต้องนำเข้าสินค้าเข่าเทียมมาจากต่างประเทศเยอะขึ้นนะฮะมีการผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเทียมวันหนึ่งหลายร้อยรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดูนิดนึงว่าแล้วเราจะแก้ไขยังไง รายนี้นะครับ เป็นรายที่ ถูกเปลี่ยนเข่าเทียมนะฮะตั้งแต่อายุน้อยๆครับข้างขวานะครับอาจารย์สังเกตไหมครับว่า
ครับก็มี
เมื่อเทียบกับการผ่าตัดดัดเข่าให้ตรงขึ้นเนี่ยปรากฏว่า คนไข้เปลี่ยนเข่าเทียมเนี่ยเข่ายังโก่งอยู่ครับ
ครับ
อาจารย์จะเห็นได้ว่าเข่านี่ยังโก่งอยู่นะฮะ แต่เนื่องจากรายนี้เป็นคนที่เข่าโก่งตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเมื่อมาหาเนี่ยผมจึงไม่เลือกวิธีการเปลี่ยนเข่าเทียมให้ครับก็เลยเลือกวิธีการดัดเข่านะฮะซึ่งเมื่อดัดเข่าไปแล้วอาจารย์ก็สังเกตดูนะครับนี่ถ่ายในห้องผ่าตัดนะจะเห็นว่าเข่าที่ได้จากการดัดจากห้องผ่าตัดเนี่ยก็จะตรงกว่าเข่าเทียมที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว 2-3 ปี
ครับ
นะครับ
ก็มีวิธีดัดเข่านะฮะดัดเข่ากับ ผ่าตัดใช่ไหม
ครับ
ครับ
นะฮะ ทีนี้ครับ เด็กที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับว่าเราจะต้องมีการผ่าตัดดัดเข่าจริงๆแล้วการดูแลรักษาตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ต้องทำอย่างทันท่วงที แล้วอายุตั้งแต่8ถึง18 ปีเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ย จะไม่มีเรื่องของการผ่าตัดเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ครับ
นะ
8 ถึง 18 ปีก็
ครับ
เข้าวัยรุ่นแล้วนะ
ครับ
ก็วัยรุ่นแล้ว
อันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าน้ำหนักตัวเยอะตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับต้องควบคุมให้อยู่ในมาตรฐานครับ
ครับควบคุมน้ำหนักนะ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาไปหาหมอเด็กนะครับไม่ว่าจะไม่สบายเป็นหวัดนะครับคุณหมอก็จะมีการวัดน้ำหนักตัวนะครับวัดส่วนสูงแล้วก็จะเทียบกับค่ามาตรฐานของเด็กที่อยู่ในกลุ่มที่ปกติถ้าคุณหมอเขาเตือนนะครับว่าลูกของเรานั้น น้ำหนักมากขึ้นแล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องเข้าไปแก้ไข
ครับ
ลดน้ำหนักลงนะครับอันที่สองก็คือว่า ถ้าไปหาคุณหมอกระดูกแล้วคุณหมอกระดูกเช็คว่ากล้ามเนื้อต้นขาไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับมีเข่าโก่งแล้วเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงนะครับอาจจะ ใช้เวลาในการว่ายน้ำ มากขึ้นหน่อยนะครับมีการเข้ายิมไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแม้แต่เด็กตัวน้อยๆเนี่ยถ้าบริหารที่เหมาะสมก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงได้นะครับ ส่วนในกลุ่มซึ่งมีเข่าโก่งเยอะๆนะครับก็จำเป็นต้องมีการตัดรองเท้าพิเศษนะครับ
ครับ
เพื่อจะกระจายน้ำหนักไม่ให้เข่าเนี่ยไปกระจุกอยู่ตัวที่ด้านในของหัวเข่า
ครับ
นะครับในบางคนเนี่ย อาจจะต้องมีการใส่ตัว support หรือตัวดัดเข่าไว้ตลอดนะครับระหว่างที่มีการเดิน นะครับ นะ อันนี้สำคัญครับที่ผมบอกก็คือกล้ามเนื้อต้นขานะฮะกล้ามเนื้อต้นขาหรือที่ต่างประเทศเรียกว่า Q muscle เนี่ยฮะตัว Q ตัวกล้ามเนื้อ Q ตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญครับเพราะจากงานวิจัยหลายๆตัวเราพบว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อที่จะกระจายแรงจากน้ำหนักตัวลงไปที่หัวเข่าลงไปที่ลูกสะบ้าลงไปที่ปลายเท้านะครับถ้าในกรณีกล้ามเนื้อมัดนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ กระดูกจะรับน้ำหนักเยอะขึ้นครับแต่ถ้าในกรณีกล้ามเนื้อมัดนี้แข็งแรงตัวกระดูกก็จะรับน้ำหนักน้อยลงนะครับ
ครับ
การบริหารกล้ามเนื้อที่สำคัญก็คือจะต้องทำให้กล้ามเนื้อต้นขาตรงนี้แข็งแรงขึ้นมาให้ได้
ครับ
นะครับ
เอาละครับ
ถ้าในกรณีเรารักษาแบบนี้แล้วนะครับแล้วผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งครบ18 ปี
ครับ
และยังเข่าโก่งอยู่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรังอยู่ นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขอีกวิธีหนึ่งครับ
ครับ
ก็เราได้พูดถึงว่า8ถึง18เนี่ยโดยส่วนใหญ่การรักษาก็คือรักษาที่ต้นเหตุนะครับน้ำหนักตัวเยอะก็พยายามลดน้ำหนักนะครับกล้ามเนื้อต้นขาไม่ค่อยแข็งแรงก็พยายามทำให้กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องรีบจูงลูกมาดูตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับว่าเด็กนั้นเข่าโก่งจริงหรือเปล่าแล้วก็เข่าโก่งมากขึ้นทุกปีหรือเปล่าจะได้แก้ไขแต่เนิ่นๆแต่เมื่ออายุถึง18
ครับ ครับ
ปีไปแล้วฮะการทำดังที่ว่าเนี่ยอาจจะมีผลได้น้อยเนื่องจากว่าตัวกระดูกนั้นหยุดสร้างความสูงไปแล้วนะฮะหยุดเจริญเติบโตไปแล้วงั้นเข่าโก่งของเขาเนี่ยก็จะไม่กลับมาตรงได้อีกแล้วในกรณีที่บริหารกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าในการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาก็จะช่วยทำให้เด็กเขาไม่ปวดเข่าง่ายนะครับ เด็กบางคนฮะมีเข่าโก่งแต่ว่าไม่มีอาการปวดเข่าเหตุผลก็เพราะว่ากล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงเขาใช้ กล้ามเนื้อของเขากับหัวเข่าของเขานี่สมดุลกันนะครับแต่เด็กบางคนพออายุ 19 ปีไปแล้วเนี่ยมีอาการปวดเข่าและเข่าโก่งนะฮะลองดูภาพยนตร์ที่ว่านะครับเราจะเห็นว่าเด็กคนนี้ฮะ ก็เดินนะฮะดูเขาเดินนะฮะเห็นว่าเด็กเขาเข่าโก่งมากนะครับนะฮะ อันนี้ก็ลองให้เดินนะฮะ ลองดูดีๆนะฮะจะเห็นว่าเข่าเขาสะบัดลงมาแล้วเหมือนกับว่าตัวเท้าเนี่ยจะต้องเดินไขว้ไปไขว้มาเหมือนฟันปลาเห็นไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
คือมันไปซ้อนกัน ระหว่างก้าวแต่ละก้าวขาของแต่ละก้าวที่เขาเดินเนี่ยเวลาเขาเดินปุ๊บเนี่ยตัวเท้ามันต้องไปไขว้ไปไขว้มาซึ่งมีโอกาสล้มได้สูงอาจารย์เห็นไหมฮะก็เดินแล้วมันจะเอียงเข้ามาหา
ครับ
ขาอีกข้างหนึ่งขาซ้ายก็จะไปข้างขวาขาขวา เด็กคนนี้ขาข้างซ้ายจะโก่งข้างจะเยอะเห็นไหมฮะก็จะบิดเข้ามานะฮะทีนี้ในกรณีแบบนี้เนี่ยก็จะมีผลทำให้เด็กเขาใช้งานเล่นกีฬาไม่ค่อยคล่องนะฮะแต่ว่าถ้าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ถ้าลักษณะที่เรียกว่าเข่าที่โก่งนะฮะแล้วมีการใช้งานเยอะๆนะฮะตอนเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยโอกาสที่สีกันเนี่ยก็จะเยอะขึ้นพอสีกันเยอะขึ้นเนี่ยครับ ก็จะมีการสึกหรอของกระดูกอ่อนนะฮะการสึกนั้นเป็นยังไงนะครับผมจะให้ดูในการส่องกล้องคนไข้คนหนึ่งนะอันนี้เพิ่งส่องกล้องไปเมื่อ
ครับ
จันทร์ที่แล้วเองครับนะฮะเป็นคนไข้ที่มีอาการปวดเข่าแต่อายุน้อยๆนะครับแล้วก็รักษามาหลายวิธีไม่ดีขึ้นนะครับ MRI คอมพิวเตอร์เห็นว่ามีลักษณะนี้ฮะตรงนี้ขรุขระนะฮะที่เราส่องเข้าไปเนี่ยกระดูกอ่อนตรงนี้ขรุขระด้านในของหัวเข่าขรุขระนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นหมอนรองกระดูกนะฮะจะเห็นว่าส่วนที่ไม่สัมผัสเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรียบนะฮะแต่ส่วนที่สัมผัสชนกันเนี่ย มีการบุ๋มเข้าไปมีการสึกเข้าไปฮะตรงส่วนนี้ฮะเห็นไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับครับครับ
เหมือนผิวพระจันทร์นะครับ
ครับ
นะฮะตรงส่วนอื่นดูนะฮะไม่ด้านนี้ไม่เป็นไรเลยครับเป็นด้านที่ผมบอกว่ามันมีความกว้างอยู่ นะฮะไม่มีรอยสึกแต่ด้านที่มันเสียดสีกันมันทับกันเนี่ยมีรอยบุ๋มมีรอยสึกเกิดขึ้น นะครับ
แล้วกระดูกมาขบกันนะ
หากเวลากบกันเนี่ยกระดูกอ่อนมันก็จะสุกสึกแล้วคนไข้ก็จะเจ็บมากเวลาเดินนะฮะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่ออายุ 18 ปีไปแล้วเนี่ยเวลามาหาคุณหมอนะฮะคุณหมอเขาก็จะดูว่า อาการที่เป็นหัวเข่านั้นเนี่ยมีข้อบ่งชี้ในการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือเปล่านะครับ
ครับ
เพราะว่าในการรักษาด้วยการผ่าตัดนั้นโดยส่วนใหญ่จะดูที่ มุมหัวเข่าครับว่ามาหาคุณหมอแล้วเข่าโก่งเยอะไหม นะฮะประการที่2ก็ดูว่าขาสองข้างนี้ยาวเท่ากันหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
บางคนเข่าโก่งข้างซ้ายมากกว่าข้างขวาเวลาเดินก็เดินตัวโยก เพราะขาเข่าที่โก่งไม่เท่ากันเนี่ยความยาวของขาก็จะไม่เท่ากัน
ครับ
หรือบางคนเนี่ยมีเข่าโก่งบวกกับอาการปวดเข่าเรื้อรัง
ครับ
นะครับ
ที
กินยามาแล้วฉีดยามาแล้วก็ไม่หายปวด
นี้ว่า เข้ากงเวลาเราเดินมาตัวโยกเนี่ยครับ มันจะมีส่วนอื่นทำให้ปวดไหมเช่นกระดูกสันหลังสันหลังมันเหวี่ยงตัวไปไหม
ใช่ครับมันก็จะมีผลต่อข้ออื่นๆนะฮะ
ครับ
อย่าง คนที่เข่าโก่งแล้วขาโก่งไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีผลอย่างนี้ฮะมันก็จะมีผลเวลาเดินเนี่ยโยกโยกไปโยกมาเวลาโยกปุ๊บเนี่ยกระดูกสันหลังบางทีก็จะกระทบกระเทือน
ครับ
นะครับบางคนก็จะปวดข้อเท้าครับ นะครับ
ครับ ก็เลย มากระทบในหลายด้านเลยนะ
ครับ
เข่าปวดเข่าไปแล้วบางทีอาจจะมาปวดหลังเพราะ มันกระดูกมันโยกเยกไปนะ
ครับ
เราลงไปที่เท้าอีกนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนไหนของเท้าครับหรือข้อเท้า
ข้อเท้าเลยครับ
ข้อเท้าเลยนะ
ถ้าเราสังเกตดีๆครับคนที่เข่าโก่งเนี่ยตะตุ่มของเขาเนี่ยจะ
ครับ
ตะตุ่มนอกกับตะตุ่มในเขาจะค่อนข้างจะเฉียงๆครับไม่ขนานกับพื้นครับ
ครับครับ
นะเพราะว่ารูปร่างของข้อเท้าเขาโค้งนะฮะ
ครับ
และเวลาเขาเดินเนี่ยก็จะมีแรงกระเทือนไปที่ข้อเท้าเพิ่มมากขึ้นฮะแต่แรงกระเทือนนั้นจะไปกระเทือนด้านนอกของข้อเท้า
ครับ
นะแต่เวลากระเทือนที่หัวเข่าจะกระเทือนด้านในของหัวเข่า
ครับ ครับ
นะครับ
นะครับก็สามแหล่งที่สังเกตดูนะ
ครับ
มีการกระทบกระเทือนอย่างน้อยสามแหล่ง
เมื่ อมีข้อบ่งชี้แบบนี้นะฮะทางการแพทย์ก็มีการรักษาโดยการที่เรียกว่านอกจากจะรักษาบริหารกล้ามเนื้อรักษาด้วยการทานยาไปแล้วดูอาการไปแล้วถ้ามีข้อบ่งชี้ที่รุนแรงปวดเข่ามากๆมุมหัวเข่าเยอะๆเข่าโก่งไม่เท่ากันแล้วก็ทุกๆปีเข่ามันโก่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในกรณีแบบนี้เราคิดว่าการผ่าตัดดัดเข่าเนี่ยจะช่วยทำให้เข่ากลับมาตรงและช่วยทำให้
ครับ
ตัวแรงกระเทือนที่หัวเข่าเนี่ยลดน้อยลงนะครับ
ครับ